ครับ อันนี้ก็การแก้ง่ายคือเรื่องการจราจรแก้เรื่องป้าย ถ้าป้ายให้หลงน้อยลงรถก็ติดน้อยลง เรื่องที่สองผมคิดว่าการจัดการเรื่องป้ายรถเมล์ กับวินมอเตอร์ไซค์ ทุกวันนี้อย่างมาบุญครองเนี่ยนะก็จอดเพราะว่าป้ายป้ายเดียวกันทุกคนก็เข้าใจเขาก็อยากทำหากินก็เลยต้องแยกลูกค้ากันบางทีก็เลยซ้อนๆกันรถติดผิวถนนหายไป นะครับ อันนี้ก็ต้องไปแก้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือ ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย ของกทมเองเนี่ยผมจะออกรถบัส เป็นสวัสดิการข้าราชการกทม ว่าขอความร่วมมือไม่ต้องเอารถออกจากบ้าน เราจะมีรถบัสไปรับมาทำงานพร้อมกันมีรถมีตำรวจนำด้วย นะฮะไม่ต้องเฉี่ยวไม่ต้องชนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ รถบัสหนึ่งคันเนี่ยเท่ากับเราลดจำนวนรถเก๋งไปสี่สิบคัน นะครับรวมทั้งจะเชิญชวนบริษัทเอกชนที่ช่วยกันทำ ซี เอส อาร์ หน่อยได้ไหม โรงงานใหญ่ๆบริษัทใหญ่ช่วยออกรถรับส่งพนักงานได้ไหม เพราะว่าจะเป็นการลดจำนวนรถได้ทันทีเลย แล้วก็ลดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับ นะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทำด่วนๆได้เลยก็คือที่จอดรถ อ่า เพราะวันนี้รถผมเห็นที่จอดรถใต้ดินเนี่ย ถ้าเราทำที่จอดรถแบบ สองสาม ชั้นแล้วกี่ชั้น เดี๋ยวนี้ก็มีระบบเรื่อง mechanical vertical car park เนี่ยนะครับ เป็นเห็นไหมฮะที่จอดแบบ เอ่อ mechanical เป็นผลักขึ้นไปซ้อนๆกันได้เลยนะครับ ใช้ที่น้อยแล้วก็จอดได้เลย ถ้าเราเพิ่มที่จอดรถตรงนั้นได้ บางทีรถติดเราก็ได้เลี้ยวเข้าไปจอดที่จอดรถใต้ดินแล้วก็ลงรถไฟใต้ดินเลย อันนี้ก็จะทำให้ รถติดน้อยลงนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ระยะสั้น ส่วนระยะยาวเนี่ยคงต้องเพิ่มทางลัดตัดทั่วกรุง นะครับ สร้างโครงข่ายรถไฟฟ้าทั่วกรุงเทพ เพิ่มรถรางโมโนเรล อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ต้องว่าต่อไปว่าเท่าที่ฟังแล้วตรงเนี้ยสามารถทำได้ แล้วก็สำคัญนะครับ ถ้าไม่ทะเลาะกันไม่สังกัดพรรคเนี่ยทำได้แน่ ที่ผ่านมาหลายโครงการขนส่งมวลชนยาวๆเนี่ยทำไมทำไม่ได้เป็นสิบกว่าปี เพราะเป็นพรรค แล้วก็ผัดกันเป็นรัฐบาล ถ้าผมได้เป็นผู้ว่ากทมเนี่ยผมก็จะประสานทั้งรัฐบาล แล้วประสานฝ่ายค้านด้วย เพราะถ้าไม่ประสานฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ฝ่ายค้านไม่เห็นด้วย ก็เป็นอย่างที่เป็นอยู่นี้ทำไม่ค่อยได้เลย นะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่จะเรียนท่านทราบนะครับ มาบอกกล่าวว่าณวันนี้ผ่านมาสิบกว่าวันที่ปันเนี่ยผมได้สรุปข้อมูลอย่างนี้แล้วก็นำเสนอท่าน แล้วก็นำเรียนท่านต่อไปอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้นะครับ ว่าอีกหลายนโยบายจะสรุปกันเพื่อ ประหยัดเวลาตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ที่สรุปในขั้นต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราเราไปดู ป้ายจราจรด้วยกันนะครับครับ ผมขอบคุณมากครับ ครับ